ช่วงงานดีถิ่นเหนือวันนี้นะเจ้าเรามาชมงานดีๆของสโมสรซอนต้าสากลเชียงใหม่ ซึ่งในวันนี้เพิ่นได้จัดงานที่มีชื่อว่าซอนต้า Family Fun Day ซึ่งเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการเดิน Walk Rally การกุศลในสวนสัตว์เชียงใหม่แห่งนี้เจ้า
ของเรา มีนัดไปพบไปเห็น ชีวิตสัตว์ว่าเป็นเช่นไร
แต่พิธีเปิดนะเจ้าประเดี๋ยวนี้เปิ้นก็ได้ห้ามถือกระเป๋าคู่มือเพื่อใช้ในการเดิน Walk Rally เจ้า แต่ว่าสวนสัตว์เชียงใหม่กว้างขนาดเลยนะเจ้า เพราะฉะนั้นแล้วเปิ้นก็ต้องขึ้นรถไปกันเจ้า เดี๋ยวนี้ตายกันมาขึ้นไปเปิดเลยเจ้า
คุณพ่อคุณแม่
ประเดี๋ยวนี้นะเจ้าเปิ้นก็ได้ Walk Rally มาชมสัตว์หลายชนิดแล้วนะเจ้าไม่ว่าจะเป็นช้างเสือก็ว่ายีราฟและตอนนี้นะเจ้าเราก็มาหยุดอยู่น้องหลินปิงเจ้าขวัญใจของคนไทยทั้งประเทศเจ้า
ขอบคุณขอบคุณอีกครั้ง รักพ่อแม่จัง
องค์กรนี่ก็เป็นองค์กรสตรีเนาะมีต้นกำเนิดมาจากอเมริกานะคำว่าซอนต้ามาจากคำอินเดียนแดงที่แปลว่าสามัคคีมั่นคงนะเจ้าอยู่ในเมืองไทยมาสามสิบกว่าปีแล้วเจ้าเชียงใหม่เฮานี้เฮาก็ยะมาเป็นเฮาตั้งสโมสรมาสิบเอ็ด สิบสองปีแล้วเจ้ามีแต่สมาชิกเป็นผู้หญิงล้วนๆแล้วก็ต้องการช่วยเหลือยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของผู้หญิงคือดีขึ้นทุกๆด้านจุดประสงค์เฮาก็ต้องการอัน หารายได้เพื่อที่จะมาจ่ายในกิจการของสโมสรเนาะ รายได้ที่ว่านี่ก็เฮาเนี่ยหลายอย่างอันนี้ก็เป็นการหารายได้อย่างหนึ่งและพร้อมกันนั่นเฮาก็ได้ปลาละอ่อนที่เฮาดูแลได้มาแอวสวนสัตว์ตัว
แล้วสำหรับกิจกรรมในวันนี้ทางสโมสรซอนต้าเจียงใหม่เนี่ยมีอะไรอย่างของเจ้า
คือเฮาห้องว่า Walk Rally ก็คือก็จะมีคำถามจุดต่างๆคือละอ่อนนะคือเขาได้สนใจว่ามีอย่างพ้องในสวนสัตว์ตอบคำถามที่เขาตั้งคำถามไว้ให้เขานี่นะ
ตอนนี้นะเจ้าคณะ Walk Rally ก็ได้เดินทางมาถึงที่ซูอควาเรียมเจ้าอุโมงค์ใต้น้ำที่ยาวที่สุดในเอเชียอลังการมากเลยเจ้า
เพื่อนสัตว์คงดีใจน่าดู หากเด็กอย่างหนูไม่ไป
เร็วนี้เปิ้ลกับกำลังแจกข้าวนะเจ้าเพราะว่าเขาจะพักกินข้าวกันในนี้เจ้า
รักพ่อแม่จังท่านแสนใจดี
ข้าเจ้าอยากให้กล่าวขอบคุณอยู่แล้วเพราะถ้าบ่มีเปิ้นเฮาถ้าอยากจัดงานขึ้นบ่ได้เนาะตึงฝ้ายเบเกอรี่ตึงอพึ่งน้อยเบเกอรี่ตึงซีโน่
เจ้า
ตึงพิมพิสานะฮะไตรเทคนะเจ้าคุณป้าสมบูรณ์นายกก่อตั้งกับคุณอาศิยะสุพรทัวออกกาตั๋วฮือละอ่อนนี่นะเจ้าเจ้า
และในวันนี้นะเจ้าเขาก็ได้หันเปิ้นมาม่วนกันขนาดกับงาน Walk Rally และสุดท้ายนะเจ้าก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่เจียมจิตบุญสมเป็นอย่างมากเลยเจ้าขอบคุณเจ้า
เจ้า
คุณพ่อคุณแม่คุณลูกนัด ไปเที่ยวสวนสัตว์วันหยุดของเรา